พี่ถามนิดนึงว่าเล่นแล้วจะพังไหม
โอ้ยพังแล้วโอ้
จริงอ่ะ
เออ
ขึ้น โอ้เสียงเพราะ
โอ้โห
แลมโบคันนี้เท่าไหร่คะ
ห้าร้อย พันห้าเอง
พันห้า
เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นน้ำมันอ่ะชาวบ้านด่าบอกเออชอบให้ชาวบ้านด่าเอาอันนั้นอ่ะ
พ่อหลุยมีอะไรเท่
โอ้ชอบมอเตอร์ไซค์อันเนี้ย Honda เหมือนเลยนะมันเหมือนมังกี้ตัวเล็กๆกันเนาะอันนี้ก็เท่นะ วันนี้พ่อหลุยมาอยู่เมกะพลาซ่าครับทำตามสัญญานะครับคือวันนั้นที่พ่อหลุยมาเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดได้ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ไลค์เนี่ยเราจะมาซื้อรถบังคับกันเดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้พ่อหลุยกับดาก้าเนี่ยจะได้รถบังคับอะไรมั่งครับ
ค่ะ Yeah.
So cool หน้าเหมือนมากเลย
เนาะ
เออ
งานดีงานละเอียด
เออไอรอนแมนก็โคตรเหมือนเลยอะ
อืม เพราะลูกสนใจมากเลยมีอะไรน่าสนใจคะ
ทุกอย่างทุกอย่าง
อย่างใช่ไหมเออนี่ถ้าใครชอบแอนิเมะนะสวรรค์
ครับ
ใช่ชอบที่นี่เลย
เลยเหมือนกันเนี่ย
yeah
ไหนมีนารูโตะไหมลูกนี่ใช่นารูโตะปะ
No ไม่ใช่
เหรอ
อ๋อนี่มันแรงปูดปาร์ตเลยนี่รถโมนะครับผม
เหรอรถคันเล็กนี่โมเนาะ
คันเท่าไหร่อะพี่
นะคันละห้าร้อย
คันละห้าร้อยอันนี้เป็นแบบโมใช่ไหมคะแต่งรถ
ใช่แล้วก็คัน แล้วก็คันละพัน
มาดูหน่อย
หยิบลงมาหยิบลงมา
โอ้นี่ไง
อ๋อแล้วมันแรงขนาดไหนอะพี่
แรง
รับซ่อมแล้วก็แต่งรถ
โชว์ได้ไหมโชว์ได้ไหม
โชว์ได้
โอ
โชว์แค่ไม่ให้มันวิ่งอ่ะ
้
โชว์ได้อันนี้แต่งเต็มเนี้ยคันละพัน
โอ้โห
อ๋อถ้าแต่งเต็มนี่คันละพัน
เออ คันละพันแรงเอา
โอ้โห
โอ้โหเสียงเพราะอ่ะเสียงเพราะนะพี่
แลมโบนี่แลมโบนะเนี่ย ขอดูได้ไหม
ขอดูได้ระวังมืออ้าว
โอ้โหเสียงเพราะ
เดี๋ยวพ่อดู
โอ้โห แล้วทำไมมันไม่หยุดอะครับ อ๋อ รถไหนรถไหน
โอเค
ใช้อะไรโมคะอันนี้
มอเตอร์ไง
อ๋อใช้มอเตอร์
หนู
ว้าว
ต้องใช้สามมีสี่
พี่ขอดูแบบห้าร้อยหน่อยได้ไหมพี่
พ่อหลุย
โมดิฟายแล้วต้องใช้ถ่านชาร์จที่รถสองก้อน
เนี่ยครับพี่ถ้าถ้าเป็นรถโมมันจะประมาณเนี้ยครับ
พ่อหลุยจะขอโมใช่ไหม
โอ้พี่นี่นี่นี่
ขึ้น dyno
ถ่านชาร์จสองร้อยเองสี่ก้อนสองร้อย
ถ่านชาร์จสี่ก้อนสองร้อย
เครื่องชาร์จตัวหนึ่งเป็นชาร์จเร็วจับเวลาประมาณยี่สิบนาทีต้องเอาออกนะเป็นชาร์จเร็วจับเวลาแล้วออกเลยสามร้อยบาทสองก้อนก็ได้ซื้อไปสี่ก้อนเลยเออ
อืม เออเออได้ได้ได้อันนี้ซื้อขำๆนะไม่ได้อันที่มาซื้อข้างบนนะอันนี้ซื้อแบบเล่น
ค่ะ อ่า น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ในบ้านน้ำจิ้มจิ้ม
โชว์หนู
ว้าว
ต้องใช้สาม
เท่าไหร่คะคันนี้
หนึ่งพันห้าร้อย
แลมโบคันนี้เท่าไหร่คะ
พันห้าเอง
พันห้าแค่นั้น โอ้โห
Yes.
ไวมากเดี๋ยวต้องไปหาที่โล่งๆเล่น
ก็เท่นะดาก้าใช่ไหม
วันวันวัน
ไม่รู้อันเท่าไหร่แต่อันนี้ก็เท่ดีครับ
วันวันอันนี้ไอ้วันนี้เหรอครับ
แต่ก็ชอบอันนี้เหรอ
วันวัน
แล้วข้างล่างอ่ะ อันที่เราเคยดูกันข้างล่างเนาะ
เหรอ
โอ้ว้าว
แต่ก็ชอบอันล่างสุดเหรอลูกครับโอ้โห
จะดีอย่างโง่
มันแรงขนาดไหนพี่
ประมาณแปดสิบร้อยครับ
โอ้โหกิโลต่อชั่วโมงเหรอ
คันนี้เหรอคะ
แล้วเนี่ย อันนี้สองหมื่นแปดเข้ารถจริงเลยดิเนาะ
ใช่
โอ้โห
อันนี้ใช้น้ำมันเหรอคะ
ไม่ใช่
ไฟฟ้า
อ๋อไฟฟ้า
อ๋อ แต่แบตตัวเท่าไหร่พี่
สองพันกว่าบาท
ถ้าเป็นน้ำมันเสียงดังมากใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อแนะนำให้ใช้ไฟฟ้า
อ่า เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นน้ำมันอ่ะชาวบ้านด่าบอกเออชอบให้ชาวบ้านด่าเอาอันนั้นอ่ะ
คันนี้เป็นน้ำมันเนาะแล้วอันนี้อะคะ
ใช่คันนี้เป็นน้ำมันอันนี้เป็นน้ำมันเหมือนกัน
ทั้งชั้นนั้นน้ำมันหมดเลย
อ๋อ ชั้นนี้น้ำมันหมด
ไอ้นี้ไอ้นี้ได้ แต่พี่แนะนำอันนี้กับอันนี้
ใช่
กับอันนี้ อันนี้อันนี้เป็นแบตเตอรี่หมดเลย
อ๋อ นี่ชั้นนี้แบตเตอรี่นะคะ แล้วความเร็วระหว่างน้ำมันกับแบตนี่
เหมือนกันครับ
อ๋อ เหมือนกัน
แต่ไฟฟ้ามันโมได้อีกอันไหนเลย
วันนี้คือมีสองตัวนี้ให้เลือกใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้ใช่ไหมพี่
สองคันนี้
Go get the Formula One.
นี่ความเร็วประมาณเท่าไหร่คะ
แปดสิบร้อยครับ
อ๋อ แปดสิบร้อยเหมือนกัน
Yeah ถ้าเกิดพังเอากลับมาซ่อมได้ไหม
ได้พี่อะไรมีส่วนลดแล้วก็ไม่ได้คิดค่า service อะไร
แล้วถ้าเกิดผมจะเล่นแบบในเมืองแบบเสียงไม่ดังมากอะพี่แนะนำตัวไหนอะพี่
ก็เป็นไฟฟ้าตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่
เออเพราะว่าพี่เขาบอกว่าถ้าเกิดเล่นน้ำมันอะมันจะดังแล้วเดี๋ยวชาวบ้านด่าอ่าดาก้าชอบตัวไหนมากกว่ากัน
ว่าผมชอบอันนี้มากกว่าครับ
อันนี้นะเดี๋ยวพี่เขาลดให้เขาบอกหมื่นกว่าลดให้เหลือเจ็ดพัน
โอ้โห
จริงป่ะ
เดี๋ยวพี่ถามพี่ถามนิดนึงว่า เล่นแล้วจะพังไหม
พัง
พังพัง
พัง อยู่อยู่ที่อะไรอยู่ที่รถหรืออยู่ที่คนขับ
อยู่ที่มือคนขับ
อยู่ที่มือคนขับ
แต่ว่าร้านเนี้ยซ่อมได้ซ่อมได้
อ๋อรับซ่อมด้วย
ใช่ครับมีอะไรหมดทุกชิ้นเลย
อ๋อมีอะไรให้ทุกชิ้นแล้วซ่อมฟรีไหม
ซ่อมฟรีครับซ่อม
แต่จ่ายค่าอะไร
จริงหรือเปล่า
อะไรมีส่วนลด
ค่ะ อ๋อ โหแต่ร้านนี้ดีนะคนขายแนะนำดีนะ มีอยู่ร้านเดียวด้วยไหมเนี่ยเนาะที่เดินหา
นี่
ถ้าชั้นนี้นะ
ใช่ไหม
โอเคดาก้าได้รถบังคับแล้วใช่ไหมวันนี้ได้สองคันได้คันจิ๋วคันหนึ่ง
ครับ
นะถ้าเดี๋ยวเราไปเล่นคันจิ๋วคืนนี้เลขอันหนึ่งอ่ะเราต้องไปรอเล่นที่สนามเนาะ
แล้วก็ต้องชาร์จก่อนครับ
ต้องชาร์จก่อนนะครับโอเคนะเนี่ยได้ดาก้าสองอันชี้หน่อยชี้หน่อย
อันนี้อันเล็กนะครับ
เออชี้อันเล็กและอันใหญ่โอเคเดี๋ยวไปเล่นกันนะครับดาก้าอ่าเดี๋ยวเดินนะโบ
อันนี้อันใหญ่
ค่ะ โอ้โห
หมุนน่ะ
ไม่รู้บนนึกว่าหลุยหมุน
ไม่ได้หมด
อ้าวทำไมไปท่านั้นน่ะหมุนเป็นเหมือน
ไม่แน่ใจนะโบ
หมุนเป็นเหมือนรถในนี่เลยอะรถบัมป์เลยอะ ขอพ่อหลุยแก้แป๊บนึงนะคะ มีปุ่มอะไรให้กดป่ะ
มี ก็ยังหมุนอยู่นะ
เออใครรู้นะคอมเมนต์มาบอกพ่อหลุยหน่อยนะคะ
แต่มันแรงอยู่นะ
โอ้แต่แรง
ถอยหลังได้ โคตรแรงเลย
โอ้แรงมากแรงและเร็ว แต่เดินหน้าไม่ได้ ถ้าเกิดกดอย่างเดียวมันจะหมุนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋อแปลว่ารถไม่ได้เป็นไรแต่ตอนแรกพ่อหลุยบังคับไม่ถูกใช่ไหม
ใช่
คันใหญ่น่าจะสนุกกว่านี้เยอะนะคะ ไหนฮึดสุดท้าย หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
อ๋ออ้าว
ให้มันถอยได้อย่างเดียวนะ
หมดแรงแล้ว ขนาดเมื่อกี้พ่อหลุยเพิ่งชาร์จมานะ แปลว่าคันนี้เล่นได้ประมาณไม่ถึงสิบนาทีเนาะ
แต่ยังแรงอยู่บ่
อ๋อแรงอยู่ใช่ไหม รถจิ๋วคันนี้นะคะ เป็นไงพ่อหลุยว่า
สนุกสนุก
สนุกแต่บังคับยากเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
แต่บังคับได้นะ
กับ Red Bull ไหนเล่นมันกว่ากัน
เรดบูล
เหรอ
นี่บังคับไม่ค่อยได้
<laughs> วันนี้แบตอันนี้หมดแล้วนะคะ ก็เล่นมันพอสมควรแต่บังคับก็ยากนิดหน่อยเนาะ
ใช่แต่ไม่ถ้าไม่รู้ไม่รู้ทำไมว่าตอนกดเดินหน้าเนี่ยมันไม่ค่อยไปอ่ะโบ
ถ้าใครรู้นะ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ
เนี่ยดูดิตอนกดเดินหน้ามันไม่ค่อยไปนะ
ค่ะ
เอาแต่ตอนนี้ไป
อ่ะไปละ ไม่เป็นไร แต่เราเชื่อว่ารถคันใหญ่เนี่ย
มาแล้วมาแล้วโบ
ได้แล้วนี่ โอ้พ่อหลุยคะ แต่เราเชื่อว่ารถคันใหญ่เนี่ยจะทำให้ทุกคน ตื่นเต้นแน่นอน
ใช่
รอติดตามนะคะ โอเค
เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ
และที่นี่เจอของเล่นไม่ได้เลยนะ
โอ้ยพังแล้วโอ้
จริงอะ
เออ
ขึ้นแรมทีเดียวพังเลยเสียดายไม่ได้ footage
โอ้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 ได้ดู
โอเค โอเคอะ
เวลาตรงนี้นะ
ค่ะ หมดแรง หมดแรง
แบตเตอรี่หมดพอดี
ออกมาโจะออกมาโกะออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย